Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาทักทายท่านผู้ชม ตรงบริเวณบ่อเลี้ยงปลาค่ะ น้ำกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลย เป็นบ่อเล็กๆ แต่มีปลาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเดินลัดเลาะริมบ่อปลาไปเรื่อยๆ อันนี้หิมะละลายไปหมดแล้วนะ หลังจากหิมะตกมาอยู่สองวัน หลังจากนั้นฝนก็ตกแทบทุกวันเลย ฝนตกจนหิมะละลายไปหมดละความเย็นของน้ำ แต่ตรงนี้ไม่เป็นน้ำแข็งเนาะ แต่ตรงกลางตรงนู้นเป็นน้ำแข็งหมดเลย อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ศูนย์องศา เวลาก็ประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆ แต่อยากจะบอกว่าช่วงกลางคืนอุณหภูมิก็ยังติดลบอยู่นะ ติดลบเจ็ดลบแปดเลยแหละ พอช่วงบ่ายอุณหภูมิไม่ติดลบก็เลยพาท่านผู้ชมมาเดินเล่นชมวิวแถวๆบ้าน ตรงบ่อปลานี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านค่ะ เดินมาประมาณสิบนาที เดี๋ยวช่วงฤดูเห็ดจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดแถวนี้ แต่ช่วงนี้ไม่มีละ ช่วงหน้าร้อนก็มีคนมาตกปลาเยอะอยู่นะ แต่ว่าเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ ตัวใหญ่ๆดูสิ วันนี้เป็นวันแรกนะ ที่มีแสงแดด แดดจัดด้วย ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสาม อุณหภูมิจะอยู่ที่ศูนย์องศา เราก็เลยออกมาเดินออกกำลังกาย สู่บรรยากาศนอกบ้านกันบ้างค่ะ เพราะช่วงนี้ผ่านมาฝนตกทุกวันเลยอะ เราก็อยู่แต่ในบ้าน ตรงนี้ไม่กล้าเดินลงไปนะ กลัวมันยุบลงไปเนาะ
Our hearts beat to the city streets.
ช่วงนี้ น้องปลาก็จำศีลอยู่ใต้น้ำ
We rise like tall buildings as the
มีคนมาตกปลาด้วย
higher. The night's young,
หน้ากล้องอาจจะดูมืดๆหน่อยเนาะ
it's just begun.
อันนี้ก็เดินหลบเสียงรถแทรกเตอร์มานะเนี่ย
We wanna chase the night, wanna dance to the light.
แถวนี้ไม่มีทะเลสาบจ้ะ ทะเลสาบต้องขับรถไปประมาณยี่สิบกว่ากิโล ไกลอยู่ ตรงนี้ก็ใกล้บ้านหน่อย
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
ช่วงหน้าหนาว ถ่ายทำคลิปก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็ได้จะพาเดินเล่นชมวิว ธรรมชาติแถวบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นริมน้ำเอ้ยเป็นริมธาร น้ำที่ไหลมาจากบนเขา เห็นผู้ชายนั้นกำลังยืนตกปลาอยู่ อากาศหนาวๆแบบนี้ก็ยังมีคนตกปลาอีกเนาะ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ปกติจะเห็นแต่ช่วงหน้าร้อน ช่วงที่อุณหภูมิติดลบแปดลบเก้าเราก็ไม่ได้เดินออกมาแถวนี้ เพราะว่ามันก็หนาวมากเนาะ ก็มีวันนี้หน่อยที่อากาศศูนย์องศาก็สามารถที่จะออกมาเดินข้างนอกได้อยู่ โอ้ตรงนี้มันก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยไปดีกว่า
The moonlight, summer.
เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานตรงนี้ แล้วก็จะเดินกลับบ้านเลย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.